จะมีช้างไทยในเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเด็กทั่วโลกก็จะได้เห็นความเป็นไทยในการ์ตูนเรื่องนี้ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมทันวิสิตเสียงหวานนะครับ หรือว่าแอมนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ครับผมอยากจะให้ทุกๆท่านครับ ร่วมกันเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคนนะครับ ในการที่วันนี้เรามีการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ฟอร์มยักษ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่อง Psychic Hero นะครับศึกลูกดอกสายฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจมากๆนะครับสำหรับประเทศไทยครับ ที่ได้ร่วมกันจับมือกับประเทศเกาหลีนะครับ ระหว่างบริษัท Broadcast Thai Television นะครับ ร่วมกับบริษัท K Production จากประเทศเกาหลี ร่วมกันลงทุนนะครับ ด้วยเม็ดเงินมากกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว วันนี้ครับเพื่อพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของการ์ตูนแอนิเมชัน Psychic Hero ผมอยากจะให้ทุกท่านร่วมกันค้นหาคำตอบไปพร้อมกับ Present Station ในชุดนี้เลยครับ
การเดินทางสุดมหัศจรรย์เพื่อปกป้องโลก กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่นานเกินรอ พร้อมๆกับความประทับใจและมิตรภาพระหว่างเพื่อน เหล่าฮีโร่ โมโม่ไทยูริบาซูก้าและทรอย ที่จะต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตา และปราบปรามเหล่าร้ายอันทรงพลังที่คิดจะครอบครองโลกเพื่อนำสันติภาพกลับมาอีกครั้ง เตรียมพบกับแอนิเมชันสุดยอดมาตรฐานโลก Psychic Hero และสนุกสนานไปกับทุกๆตอนในแอนิเมชันแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย ติดตามชมทุกวันเสาร์ แปดนาฬิกายี่สิบนาที เริ่มเสาร์ที่ หก มีนาคมนี้ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม